ปลายฝนต้นหนาว โอ้มื้อนี้ลมแฮงเลยครับพี่น้อง ลมแฮงแฮง ตอนบ่ายๆค่ำๆสิแวะไปนาครับมื้อนี้ไปเบิ่งข้าวอยู่นาจักหน่อย นาพี่น้องเป็นจั่งใด ข้าวออกรวงไป ข้าวดอว่ามันเจียวแล้วบ่พี่น้อง ข้าวดอว่ามันเจียวแล้วบ่ พู้นน่ะลมครับเสียงวื้อวื้ออยู่พู้นอยู่กอไผ่พู้น กอไผ่ในสวนพ่อใหญ่วีลมแฮงครับ นะ ลมหนาวเลยครับพี่น้อง อาบน้ำตอนเช้ามาสองมื้อนี่รู้สึกได้เลยว่า ความเย็นของน้ำเนี่ยบ่แม่นเย็นแบบ บ่แม่นเย็นแบบ เย็นหน้าฝน ที่มันเย็นแบบหน้าฝนแบบเย็นแบบหน้าหนาวเลย เย็นแบบฤดูหนาวเลย เย็นโอ้เย็นจับจิตจับใจ นะครับ นะ อันนี้ก็ถือว่า กำลังเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านไปสู่ ฤดูหนาวครับพี่น้อง ฤดูหนาว นะ ตอนแรกจักหน่อยก็สิ ส่งคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับสิไปนา สิแวะไปเบิ่งข้าวอยู่นาอยู่ นะมีแต่ไปโน่นนี่นั่น บ่ได้ไปนาโดนแล้วครับ น้ำก็ ถ้ามันเริ่มออกรวงแล้วก็สิเป่งน้ำออกแล้วครับสิเป่งน้ำออกจากนา ให้เกือบเบิดละ นะ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันสิมีผลเสียต่อข้าว นะแต่ว่าถ้าว่าทันออกรวงก็จงไว้ซะก่อน นะจงไว้ซะก่อน ฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง ทุกกำทุกฝ่ายทุกแก่ บ่ว่าอยู่เมืองไทย หรือประเทศข้างเคียงหรือจุดใดก็ตามที่เบิ่งพ่อใหญ่วีครับ ให้กำลังใจเด้อในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละท่าน ขอให้เจริญเจริญ ในหน้าที่การงาน ข้อสำคัญสุขภาพต้องดีด้วยครับ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ รักษาสุขภาพครับ ไข้ไข้ต้นหนาวนี่ เพิ่นแก้ด้วย กินแกงดอกแคเด้ กินแกงส้มดอกแคครับพี่น้อง มันสิซอย ซอยป้องกันไข้ ไข้หัวฤดูเพิ่นว่า อ่า มีแกงส้มดอกแคกับ กับอีกอันหนึ่งผมก็จำบ่ได้นะจำบ่ได้แต่ว่าแกงดอกแคนี่ แกงกินซุปีอยู่นะ แกงส้มดอกแคใส่ปลาช่อน อ่าใส่ปลาคอ นี่ครับหรือสิแกงแต่แกงแต่เขาก็ได้ครับใส่หัวไชเท้าใส่หัวผักกาดขาว เป็นแกงส้มแซ่บๆกินกับข้าวเจ้านะครับ กินกับข้าวสวยข้าวเจ้า เอาฝากความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุขุสุคน เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิแวะไปนาประมาณจากบ่ายสามกว่าๆนี่ อ่าสิแวะไปนา เดี๋ยวส่งคลิปให้พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้ออืม จังได๋ก็ ซอยกันนี่ฮอดพันเนี่ยคือบ่ทันได้ฮอดพันนำเพิ่นอยู่ <laughs> เฮ็ดมาหลายปีแล้วครับพี่น้องอืมเอา ซอยพ่อใหญ่วีตัวนะฮักกัน ฮักกันนี่ดีกว่าซังกันฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้า กำไฟเขาเขียวก็คือจัง นอนอยู่หอห้องแห่งเดียวกันกำบ่ ซังกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อคือจังใบไม้มากวม มันไม่มาบังโอ้ยจังว่าจังได๋พญานี่ก็ได้จำได้แน่บ่ได้แน่ เอาคิดฮอดพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ